สวัสดีครับ ผมนายภูบดินทร์ทองเชื้อ รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สอง ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง modulation นะครับ หรือว่าการย้ายคีย์ ซึ่งจะมีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูด สอง วิธี นั่นคือ วิธีแรกจะเป็นการใช้ secondary dominant chord นะครับ วิธีที่ สอง ก็จะเป็น Neapolitan chord นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ การใช้ secondary dominant chord ในการย้ายไปสู่คีย์ถัดไปนะครับ เราจะทำการใช้คอร์ด secondary dominant chord ของคอร์ดที่เป็นคีย์ถัดไปนะครับ หรือว่าเป็นคอร์ดแรกของคีย์ถัดไปนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างของคีย์ C major ย้ายไปที่คีย์ A major กันนะฮะ ซึ่งคีย์เป้าหมายของเราซึ่งเป็นคีย์ A เนี่ยจะเป็นคีย์ที่อยู่ในลำดับที่ หก นะครับในสเกล C major นะครับ ก็คือคอร์ด A ซึ่งเป็นคอร์ดที่ หนึ่ง ของคีย์ A เนี่ยจะเป็นคอร์ดลำดับที่ หก ของคีย์ C major นะครับ ดังนั้นเราจะต้องใช้ secondary dominant ที่เป็นคอร์ด ห้า เซเว่น ของ หก นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์มาเป็น อี เซเว่น นะครับ ซึ่ง อี เซเว่น เนี่ยก็จะเป็นคอร์ดลำดับที่ ห้า เซเว่น ของคอร์ดที่ หนึ่ง ของคีย์ A ด้วยนะครับ เราก็จะได้การเปลี่ยนคีย์ในรูปแบบนี้ ซึ่งเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใช้ Neapolitan chord ในการเปลี่ยนไปสู่คีย์ถัดไปนะครับ ซึ่งจะมีข้อแม้อยู่นะครับ ในทาง Major เนี่ยคอร์ด Neapolitan นะครับของคีย์ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับจะต้องเป็นคอร์ดลำดับที่ หนึ่ง หรือลำดับที่ สี่ หรือลำดับที่ ห้า ของคีย์ถัดไปนะครับ และในทาง Minor นะครับคอร์ด Neapolitan ของคีย์ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับจะต้องเป็นคอร์ดลำดับที่ สาม หรือลำดับที่ หก หรือลำดับที่ เจ็ด ของคีย์ถัดไปครับ การเปลี่ยนคีย์ในทาง Major โดยใช้คอร์ด Neapolitan นะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นคีย์ C เปลี่ยนไปที่คีย์ G flat นะครับ โดยเราทำการพิจารณาว่าคอร์ด Neapolitan ของคีย์ C เนี่ยจะเป็นคอร์ด D flat on F นะครับ ดังนั้นในคอร์ด Neapolitan นี้นะครับไปตรงกับคอร์ดลำดับที่ หนึ่ง หรือคอร์ดลำดับที่ สี่ หรือคอร์ดลำดับที่ ห้า ของคอร์ดใดบ้างนะครับ ซึ่งเราพิจารณาว่านะครับเราจะเลือกว่าคอร์ด Neapolitan ตัวนี้นะครับจะให้เป็นคอร์ดลำดับที่ ห้า ของคีย์ G flat นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะทำการเปลี่ยนเป็นคีย์ G flat นะครับ เมื่อพิจารณาตามรูปแบบนี้นะครับ คอร์ด Neapolitan ตัวนี้นะครับ จะเป็น Neapolitan หก ของคอร์ด C และเป็นคอร์ดที่ ห้า ของคีย์ G flat ในเวลาเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราสามารถส่งไปหาคอร์ดที่ หนึ่ง ของคีย์ G flat ได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปเป็นทาง minor นะครับ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนจากคีย์ C minor ไปสู่คีย์ E flat minor นะครับ เราก็พิจารณาว่าคอร์ดนี้นะครับเป็นคอร์ด Neapolitan นะครับของคีย์ C minor คอร์ด D flat ตัวนี้นะครับไปตรงกับคอร์ดลำดับที่ สาม หรือลำดับที่ หก หรือลำดับที่ เจ็ด ของคีย์ใดบ้างนะครับในทาง minor ซึ่งกรณีนี้นะครับเราจะให้คอร์ดนี้นะครับคอร์ด D flat เป็นคอร์ดลำดับที่ เจ็ด ของคีย์ E flat minor นะครับดังนั้นคอร์ด Neapolitan หก ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคอร์ด Neapolitan หก ของคีย์ C minor และเป็นคอร์ดที่ เจ็ด ของคีย์ E flat minor ในเวลาเดียวกันนะครับเมื่อเล่นออกมาจะได้เสียงแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใช้ modulation นะครับในการเขียนโน้ตบนโน้ต Four part นะครับซึ่งโจทย์ที่ได้รับนะครับก็จะเป็นประกอบด้วย สี่สิบแปด คอร์ดนะครับย้ายคีย์ สอง ครั้งใช้ secondary chord สอง คอร์ดครับใช้ augmented six chord สอง คอร์ดนะครับและใช้ non chord tone ทุกประเภทนะครับ ซึ่งบนโน้ตชีตนี้นะครับผมจะใช้ modulation สอง ครั้งนะครับนั่นก็คือครั้งแรกผมจะใช้วิธีการใช้คอร์ด secondary นะครับคอร์ดนี้นะครับจากคีย์ A นะครับเปลี่ยนไปที่คีย์ E นะครับโดยการใช้คอร์ดที่ ห้า เซเว่น ของ ห้า นะครับเนื่องจากคอร์ด E นะครับคีย์ E คีย์ E ตัวนี้จะเป็นคอร์ดลำดับที่ ห้า ของคีย์ A นะครับดังนั้นเราจะใช้คอร์ด ห้า เซเว่น ส่ง ห้า ไปสู่คีย์ E นั่นเองนะครับอีกที่หนึ่งนะครับผมก็จะใช้วิธีการใช้คอร์ด Neapolitan หก นะครับส่งไปที่คีย์ B flat นะครับเปลี่ยนจากคีย์ E major ไปสู่คีย์ B flat major นะครับซึ่งคอร์ด Neapolitan หก ของคีย์ E major เนี่ยก็จะเป็นคอร์ด F นะครับซึ่งคอร์ด F นะครับจะทำหน้าที่เป็นคอร์ดลำดับที่ ห้า นะครับของคีย์ B flat